ผู้หญิงชอบช้อปปิ้ง ผู้ชายชอบแต่งรถ มันเป็นความสุขลึกๆบางอย่างแต่แปลกไหมพี่น้องช้อปปิ้งซื้อของยังไงก็แล้วแต่ที่เราอยากได้พอได้มาถึงจุดเบื่อทุกราย ถึงจุดเบื่อเราชอบรถยังไงก็แล้วแต่ได้รถมาไม่มีผมยังไม่เคยเจอนะครับน้อยมากๆบางทีนี่ใช้รถคันนี้จนตายไม่เคยเปลี่ยนเลยน้อยมากๆหรือแทบจะไม่ค่อยได้เจอเลยสุดท้ายใช้ สามสี่ ปีขายเอาเปลี่ยนใหม่ปกติมันมีจุดที่เบื่อแต่แปลกไหมครับพี่น้องชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์ไม่มีใครเคยเปลี่ยนขอเปลี่ยนฮูรุนอีนเลยไม่มีใครในรายงานหะดีษหรือกุรอานเลยว่าฉันขอเปลี่ยนบ้านที่อัลลอฮ์ให้ในสวรรค์อยากจะไปอยู่ไม่อยากอยู่อีกแล้วไม่มีเลยแสดงว่าสุขอย่างที่สุดอาบาดันอาบาดาอัลลอฮ์เตรียมไว้ในสวรรค์ส่วนดุนยาที่เจ้าอยู่ต้องมีวันสุดถ้าสุขแบบไม่สุดเจ้าจะไม่อยากไปอาคิเราะห์ ไม่แปลกเลยทำไมบางคนอัลลอฮ์ไม่ให้ดุนยาเพราะเวลาให้เยอะมันลืมอัลลอฮ์แต่เวลาติดติดขัดขัดไปไปฝืดฝืดบ้างเวลาเรานึกอัลลอฮ์สังเกตไหมพี่น้องเวลาเราเครียดอยากตายตายไปเลยอัลลอฮ์เบื่อแล้วดุนยาไม่เอาแล้วดุนยาเวลาไม่มีเบื่อทันทีเวลาได้ ไม่พูดอย่างนั้นนะเวลาอกหักเวลาผิดหวังพี่น้องเบื่อแล้วดุนยาดุนยาเท่านั้นแหละยังดีที่นึกดุนยาพี่น้องนะแต่เวลามีอัลลอฮ์สอบเราจะลืมคำนี้เลยเตือนตัวผมและพี่น้องนะครับว่าหัวใจเรานะครับพี่น้องเชื่อมโยงตลอดนะอย่าทิ้งนะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าปล่อยนะพี่น้องสายเชือกเราที่จะโยงหัวใจเราดีที่สุดกับอามัลซอเลห์แล้วหัวใจเราภาษาอาหรับมันเขียนคำว่ากอลบุนกอบละแล้วก็บะกอลบุนอินกอลับมันหมายถึงสิ่งที่พลิกตลอดเวลาใจคนไม่แน่นอน ใจคนไม่แน่นอนจริงไหมครับจริง ไม่มีคำว่าแน่นอนของจิตใจที่จะรักเธอคนเดียวและจะไม่รักใครอีกเลยอย่าไปเชื่อมันอย่าเชื่อนะครับวันนี้มันพูดได้ทั้งนั้นแหละพี่น้องแต่งสามสี่ปีแรกบังไม่เอาแล้ว นะถ้าฉันตายบังจะแต่งงานใหม่ไหมฉันถามจริงไม่เอาแล้วขออยู่กับเธอในสวรรค์ของอัลเลาะห์ก็พอแล้วนะบิลละลองตายจริงสิครับ ลองไหมมะเคยขอให้เราตายไหมอยากจะทดสอบใจบังว่ามันจริงไหมไม่ไม่ต้องตายหรอกมะเจ็บหนักๆเจอแบบไอ้นั่นหน่อยพี่น้องเจ็บหนักมันก็หาแล้วยิ่งตายจริงนะพี่น้องผู้ชายไม่มีอิดดาด้วยและแต่งไม่ผิดหลักศาสนาด้วยเรียบร้อยผู้หญิงยังสี่เดือนสิบวันนะมานะผู้ชายน่ะตายวันนี้สู่ขอพรุ่งนี้อากัดมารืนนี้เรียบร้อยจะด่ามันได้ไหม ไม่ได้แล้วพี่น้องผู้ชายไม่มีอิดดะห์เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อใครนะใจคนไม่แน่นอนสำคัญที่สุดขอให้ใจเรามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาใจให้ได้นะครับพี่น้องแล้วใจนี่แปลกศูนย์รวมอิคลาสคือหัวใจ ศูนย์รวมความชั่วก็คือหัวใจ ศูนย์รวมความดีงามก็คือหัวใจศูนย์รวมความเลวร้ายก็คือหัวใจจุดเดียวแต่รวมทั้งหมดไว้เป็นเรื่องแปลกมากๆเมื่อเป็นเรื่องแปลกมากๆมันจะไม่รวมสองอย่างไว้ในอันเดียวกันนะวันนี้เมื่อมีความชั่วเยอะของดีมันจะหลุดทำยังไงรักษาใจมากๆพี่น้อง ใจเราเผลอนิดเดียวนะครับพี่น้องอามานพังทั้งหมดเลยนะ แรกๆอิคลาสดีพี่น้องถูกทดสอบนิดเดียวใจมันเฉียวนิดเดียวนะครับเวลาเสียนิดมันพังหมดเลยซะลาฟุสซอและห์และบรรดาซอฮาบะห์สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือหัวใจ สิ่งที่เขาต้องระวังที่สุดคือหัวใจท่านเหล่านั้นจึงพยายาม ที่จะ รักษาความบริสุทธิ์ของหัวใจด้วยการซ่อนอามันซอและห์ โอ้ดูเขาแปลกนะซ่อนอามันซอและห์เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของหัวใจ ซ่อนนะ เราไม่ค่อยซ่อน ที่เราขยันพูดด้วยนะ บางทีโพสต์บ้างอะไรบ้างไปน้องนะบางคนสายลั่นชอบลั่นในเฟซนะ ดีมันไม่ไลฟ์สดตอนตะวาฟติดไงพี่น้องไลฟ์ไปเรื่อยแทนที่อัลลอฮ์ในชีวิตหนึ่งอาจจะไปครั้งเดียวพี่น้องดูอาให้มากๆบอกว่าอามานบางอย่างนะครับหรืออามานส่วนใหญ่เลยคนในอดีตเขาพยายามจะซ่อนเก็บเพราะอะไร อย่างเดียวเขากลัวใจเขาเสีย เมื่อกลัวใจเสียอามานที่ทำทั้งหมดอย่าลืมนะใครที่ทำเพื่อตะกบฏอัลลอฮ์เปิดเผยวันกิยามะฮ์อายยิ่งกว่าดุนยาอีกนะครับอัลลอฮ์เปิดในวันกิยามะฮ์ไอ้นี่ทำไม่อิคลาสอายหมดเลยนะฮะไอ้นี่หวังชื่อเสียงอัลลอฮ์เปิดวันกิยามะฮ์อายหมดเลยและไม่ใช่อาย แม้แค่เปิดความชั่วต่อหน้าพี่น้องจำนวนเท่านี้นะเราก็เอาหน้าไม่รู้ไว้ที่ไหนเลยแล้ววันนั้นเปิดต่อหน้ามัคลูกอายใหญ่เลย ใจเลยสำคัญพี่น้อง